นี่วันนี้นะเรามาวัดท่าเรือ
เรามา นี่
วัด
มีลงเรือตรงนี้เลยเหรอ
คือมันมีคลองใกล้ๆเนี่ยมีคลองที่ว่าเป็นท่าเร
อ๋อสมัยก่อนใช่ไหมื
อตรงนี้คลองแต่ว่ามันเป็นคลองกันกลางระหว่างเมือง ทุงค่ากับเมืองท่าล่าง
แต่ว่านี่วัดนี่ก็แปลกนะพี่น้อยคือปกติแล้ววัดก็คือจะอลังการใช่ไหมแต่ว่านี่มีต้นไม้เต็มเลยอ่ะ
โอ้เนี่ยวัดสวยบรรยากาศร่มรื่น
อันนี้นี่เขาแบบว่าเป็นพิเศษอะไรหรือเปล่า
นะครับ พิเศษนะก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน
ค่ะ ก็
วันนี้
วันนี้เราสองคนยุยพิฆวรางค์รอดภาษาและกับพี่หน่วยดร.อำนวย คุ้มบ้านในรายการแหลงข่าวรอบเกาะออนทัวร์นะคะวันนี้เป็นรายการพิเศษที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี้ยมาพูดคุยสนทนาธรรมที่ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ วันวิสาขบูชา
วัน ค่ะ
วันสำคัญพุทธศาสนา 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา
2,558 ปีที่ผ่านมา
แมนไม่ใช่ให้เบอร์นะครับนี่คืออายุของพุทธศาสนา
<laughs> เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย
ใช่
เริ่มนับหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานใช่ไหม
ประกาศสัจรูประสูติสัจรูปรินิพพานแล้วก็ถือว่าเป็นการบรรลุแล้วก็ประกาศพุทธศาสนา
ค่ะ
เป็นการเขาเรียกว่า หลั
หลานอะไร
นสัจวาจา
วา
โดยพระโอษฐ์ของพระองค์เอง
ค่ะ
พุทธเจ้าว่าบัดนี้ บรรดาสาวกของท่านก็ได้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้ประกาศพุทธศาสนาขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ชาวโลกก็ได้นับถือกันแต่วันนี้เนี่ยเราที่ตั้งใจที่มาวัดท่าเรือนี่น้องยุ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าน้องยุ้ยเนี่ย
พันธุ์
เป็นคน
เป็นคน
ธรรมะธรรมโมเป็นคนนั่นแหละไม่ใช่ไปได้อื่นเป็นคนธรรมะธรรมโม
อ๋อ <laughs>
ธรรมะธรรมโม
ค่ะ
แล้วครับ
อยู่ในข้าวเกตว่าต้องเรียบร้อยเลยนะ
นี่ก็เรียกเขตพุทธาวาสเห็นไหมนี่ตรงข้างล่างเรานี่ก็เรียกใบเซมานั่นใบเซมา
ซึ่งกะใบสีมา
นี่คือ
ช่อระกาอยู่ไหน ช่อฟ้าละ
อยู่ข้างหน้าไม่แน่จะเป็นข้างหน้าไม่ปีไม่แน่ใจนะต้องตามยุ้ยเลยปีก็ไม่ได้มีความรู้มากมายที่
ค่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า
นุชรากายงเบิ้ลจังหวะ
ความรู้ต่างไรเรานี่ที่เราอยากรู้เนี่ยก็เดี๋ยวมีผู้รู้แต่ว่าผู้รู้เนี่ยพี่หน่วยเป็นใครวะนี่
วันนี้เรามาวัดท่าเรือทั้งที่เนี่ยวัดท่าเรือนี่ต้องถือว่าตอนนี้นะวัดท่าเรือเนี่ยเป็นวัดที่อยู่
ค่ะ เป็น
ในเขตอำเภอท่าล่าง
ค่ะ
อยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรซึ่งตรงนี้มันติดก่อนสมัยก่อนเนี่ย200
ค่ะ
กว่าปีที่ผ่านมานี่ตรงนี้มีคลอง
ค่ะ
มันเป็นคลองก็เรียกมีท่าเรือคลองนี้เป็นเรือที่มีเรือสินค้าเข้ามาจึงมามีวัดขึ้นปั๊บเนี่ยก็เรียกวัดท่าเรือเสร็จแล้ววัดนี้เนี่ย เรา เห็นถึงว่าการปรับปรุง
ค่ะ
พัฒนาวัดในแนวกับส่วนโมกขพระราม
ที่สุราษฎร์เหรอที่สุราษฎร์ใช่ไหม
เพราะว่า เจ้าอาวาสวัดนี้ซึ่งท่านก็มีตำแหน่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นประมุขของสงฆ์ในจังหวัดคือเป็นเจ้าคณะจังหวัดนานเนี่ย
เจ้า
แล้วก็
ธรรมดา นี่วันนี้ยูจะได้เจอใช่ไหม
ได้เจอตอนนี้ได้เจอนะครับทีนี้ก็แก นี่การฐานปรับปรุงวัดในวัดนี้มาบวชนี่ไม่มีกองยาวนะ
แบบนี้ไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มีครับมีกองยาวไม่ได้เพราะว่าเอาแนวสงบ
โอ้
ตอนนี้เราไปถาม
ว่าทำไม
ว่าใช้เวลาลูกหลานชาวบ้านมาบวชแค่นี้เนี่ยกองยาวไม่มี
กับตะลึงตะลึงตะลึงไม่ได้ไม่ได้อ๋อ
รับไม่ได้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 
วันนี้เราจะไปเจอกับพระอาจารย์อะไร
แต่ว่าตาเตปีลูกขาวๆว่าคือยึดหลักสงบเนี่ยแต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวไปคุยกับท่าน
ค่ะ
ในโบสถ์
ท่านอยู่ในโบสถ์
ในโบสถ์ครับ แล้วหลังจากนั้นพอคุยครับพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดแล้วเนี่ย <coughs> ท่านเจ้าอาวาส วัดท่าเรือแล้วเนี่ย พอได้คือไปคุยสนทนาธรรมก็เรียกสนทนาธรรมนะครับสนทนาธรรมในโอกาสวันวิสาขบูชาแล้วได้ความรู้ได้แนวทางธรรมแล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมจะได้ชม
ค่ะ
เป็นการ์ตูน อะไรเมชั่นแล้วนะ
อ๋อการ์ตูนพุทธประวัติ
อ๋อนะครับ
การ์ตูนแอนิเมชันพุทธประวัติ
จะได้รู้คือแหละ เด็กๆอย่าไปไหนนะครับวันนี้วันหยุด
ก็คือ ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน
ลูกๆหลานๆเดี๋ยวแลกการ์ตูนกันการ์ตูนที่ให้ความรู้เรื่องพุทธประวัติ นะครับ
แต่ก่อนที่จะไปการ์ตูนพุทธประวัติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยว เราไปแลกการ์ตูนก่อนหรือว่าเราขึ้นไปหาท่าน
ต้องหาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนต้องไปหาเจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะก่อน อ๋อ ค่ะเพื่อ อ่ะขนาด
นี่ถ้าเป็นข้าราชการแต่ก็เป็นผู้ว่านะนี่
จริงเหรอ
ถ้าเป็นไม่ถึงทางโลกกัน
เราอยู่ไม่สั้นเหลาตัวเดียว
ไม่ต้องสั้น แต่ก็อย่างเดียวอย่าก็เบอร์บอกตันไม่ตันเป็นพระปฏิบัติ
ไม่ให้ ไม่ให้เบอร์
ตันไม่ใช่พระเดียว ข้องฐานนี้ไอ้ก็เรียกเสกาท่า
ตอนนี้ไม่มี
ปลุกน้ำมนต์อะไรไม่มีข้องฐานนี้เป็นพระปฏิบัติจริงๆ
ค่ะค่ะ
พระปฏิบัติครับเดี๋ยวไปพบท่านนะ
ค่ะไป
ไปกับท่านผู้ชมครับ
วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วิสาขบูชาเป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิสาขบูชา เป็นวันประสูติวันเพ็ญเดือนหก วิสาข ปุณณมี จุติจากดุสิตบุรีประสูติทรงเดินเจ็ดก้าวทันที พระมหาบุรุษผู้เปี่ยม